ต่อไปนะครับจะเป็นการขึ้นรูปลักษณะงานโครงสร้างนะครับ คลิกขวาที่ Training TopSolid เซเว่น นะครับ เลือกโฟลเดอร์นะครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ Training ศูนย์สี่ นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ เลือกนะครับเป็น Assembly นะครับ กด Blank Template นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับทำการตั้งชื่อนะครับ Assembly by นะครับ Mechanical นะครับ จากคลิกขวาเลือก Sketch นะครับ Line นะครับ เปลี่ยนเส้นนิดหนึ่งนะครับ เปลี่ยนสีเส้นนะครับ เลือกคำสั่งนะครับ Line นะครับ วาดเหมือนในหนังสือเลยนะครับ คลิกลักษณะนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ ถึงเส้นนี้นะครับ วางไปนะครับ เส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับ วางไปนะครับ จุดนี้ถึงจุดนี้ ความสัมพันธ์นะครับ ถ้าไม่ต้องการให้อยู่ตรงกันนะครับ ก็ลบทิ้งนะครับครับ move move ได้ตลอดเวลานะครับ พยายามนะครับให้ทุกเส้นนะครับเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ เพื่อที่จะ fix เส้นไว้นะครับ ให้เส้นนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับ เส้นนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ เอียงที่ สี่สิบห้า องศานะครับ จากนั้นนะครับ จุดนี้นะครับ ถึงจุดนี้นะครับ ให้ที่ สี่ร้อยสิบห้า นะครับ จากนั้นนะครับกำหนดนะครับ จุดนี้นะครับ ถึงจุดนี้นะครับ สองร้อยแปดสิบ นะครับ จากนั้นเส้นนี้นะครับ ความยาวรวมตรงนี้ หนึ่งพันแปดสิบห้า นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อได้ระยะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ End Sketch หนึ่ง ออกไปนะครับ จากนั้นนะครับเลือก Perspective นะครับ Zoom นะครับ Perspective อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Isometric นะครับ จากนั้นนะครับจะสังเกตเห็น View Absolute นะครับ อยู่ในแนวแกน เอ็กซ์ วาย นะครับ เมื่อกี้นะครับทำการเปลี่ยน plane นะครับ คลิกนะครับ Position Sketch นะครับ จากนั้นนะครับ เปลี่ยนเป็นนะครับ X Z Plane นะครับ โปรแกรมจะ detect ขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ ลักษณะนี้ จากนั้นนะครับ เมื่อได้แล้วกดยืนยัน กดโอเคครับ Sketch หนึ่ง ออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้ลักษณะ View นะครับ เป็น Isometric ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ เปลี่ยน plane ให้อัตโนมัตินะครับ จากนั้นทำการ offset plane นะครับ ไปที่ Tool นะครับ จากนั้นนะครับ เลือกคำสั่งนะครับ Offset plane นะครับ Absolute X Z plane นะครับ Offset ไปที่นะครับ ระยะที่ล้อ สามเก้าเก้า นะครับ จากนั้นทำการกดโอเคนะครับ คลิกขวาที่ plane ที่เราสเก็ตขึ้นเมื่อกี้นะครับ กดสเก็ตนะครับ จากนั้นเลือกคำสั่งนะครับ เป็น project นะครับ Copy เส้นนะครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะก็เป็น Copy เส้นทั้งหมดที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกดโอเค สเก็ตสองออกไปนะครับ จะได้เส้นลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับทำการขึ้นงานโครงสร้างนะครับ ของของตัวนี้นะครับ อยู่ในโหมดของตัวนะครับ Modeling นะครับ คลิกที่นะครับเมนูแท็บเมนู Modeling นะครับ Extrude Bar นะครับ ครับอยู่ตรงนี้นะครับ โปรแกรมนะครับจะทำการนะครับ Detect นะครับ ขึ้นมาลักษณะนี้ให้นะครับ จากนั้นทำการเปลี่ยน นะครับ ว่าเราต้องการนะครับ Standard ตัวไหนนะครับ ผมเลือกใช้ Standard ตัวนี้นะครับ โค้ดครับแปดสิบนะครับ ตัวนี้เหมือนในหนังสือเลยนะครับ จากนั้นเลือกโปรไฟล์นะครับ คลิกที่เส้นนะครับ สามารถคลิกที่จุดนะจะมีอยู่ เก้า จุดนะครับ สามารถคลิกที่จุดได้ว่าเราต้องการให้จุดตรงไหนตรงกับเส้นเส้นนี้นะครับ เมื่อได้แล้วคลิกขวากดโอเคนะครับ อย่าลืมนะครับพินไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่หายไปจากตัวโปรแกรมนะครับ คำสั่งจะอยู่ค้างตลอดเวลานะครับ เลือกเส้นกดโอเคนะครับ คลิกที่เส้นนะครับ จากนั้นคลิกที่จุดนะครับ เพื่อทำการ detect นะครับ ลักษณะนี้นะครับ คลิกขวาโอเคนะครับ เส้นนี้อีกนะครับ ต้องการให้จุดนะครับ ไปตรงกับเส้นจุดไหนนะครับ ก็คลิกที่จุดนั้นนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวานะครับ เมื่อได้แล้วกดโอเคนะครับ เส้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ คลิกที่นะครับ คลิกที่เส้นก่อนนะครับ ไปคลิกที่จุดนะครับ move นะครับ ให้จุดไปตรงกับเส้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับจะไปตรงกับเส้นพอดีนะครับ คลิกขวาโอเคนะครับ เมื่อได้ได้ระยะตามที่ต้องการแล้วนะครับ คลิกที่จุดตรงนี้นะครับ คลิกขวาโอเคนะครับ คลิกที่เส้นก่อนนะครับ จากนั้นย้ายจุดนะคลิกที่จุด ดับเบิลคลิกที่จุดนะครับ กดโอเคนะครับ คลิกขวาโอเคนะครับ จากนั้นนะครับใช้คำสั่งในการตัดนะครับ อ๋อโทษทีครับ ไป two point นะครับ สร้างให้ครบก่อนนะครับ เส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่า เปลี่ยนองศาตรงนี้ครับ เก้าสิบ องศานะครับ โปรแกรมจะ detect ลักษณะนี้ให้ จากนั้นเลือกที่จุดเหมือนเดิมนะครับ ให้จุดตรงกลางครับ จะได้ลักษณะนี้ขึ้นมา คลิกขวาโอเคนะครับ คำสั่ง two point นะครับ ก็คือเส้นถึงเส้นนะครับ จะยิงไปเส้นนี้นะครับ ถึงเส้นนี้นะครับ เท่ากับความยาวของตัว Standard ที่เราดึงเข้ามานะครับ คลิกขวาโอเคนะครับ เมื่อได้ระยะตามที่ต้องการแล้วนะครับ ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ คลิกขอบข้างในนะครับ ขอบนี้ กับขอบนี้นะครับ นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ที่จุดนะครับ เพื่อ move คลิกขวาโอเคนะครับ เมื่อได้ระยะตามที่ต้องการแล้ว คลิกเส้นนี้ก็เหมือนกันครับ เส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับ ดับเบิลคลิกที่จุดนะครับ กดโอเคนะครับ อย่าลืม pin ไว้นะครับ เพื่อที่คำสั่งจะได้ไม่หายไปนะครับ เมื่อได้แล้วกดออกนะครับทำการ main trim นะครับทำการตัดนะครับ middle trim นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ตัดกันที่ สี่สิบห้า องศานะครับคำสั่งนี้นะครับ จะได้ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ คลิกเส้นนี้เส้นนี้คลิกขวานะครับ โอเคนะครับ เส้นนี้ถึงเส้นนี้ จากนั้นคลิกขวาโอเคนะครับ จากนั้นเปลี่ยนเป็นนะครับ main trim นะครับ คือตัดลักษณะงาน เก้าสิบ องศานะครับ คลิกเส้นนี้ถึงเส้นนี้ตัดกันนะครับ เส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับ ตัดกันนะครับ คลิกเส้นนี้กับคลิกคลิกเส้นนี้เหมือนกันนะครับ ตัดกันนะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ตัดกันนะครับ ตัดทุกเส้นนะครับที่เราต้องการนะครับ ให้มันชิ้นงานกับชิ้นนี้ตัดกันนะครับ ของขอบชิ้นงานนะครับ โปรแกรมจะทำการตัดขอบเหมือนอย่างชิ้นงานลักษณะนี้ขึ้นมาให้เลยนะครับ นี่คือคำสั่งนะครับในโหมดของการสร้าง Standard นะครับ ในส่วนของพวกงานพวก Structure นะครับ งานโครงสร้างนะครับ งานโครงสร้างเหล็กต่างๆนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ